โอเค <laughs> กากันสิ
<laughs> ทุกคนใจร้ายกันจังเลย ส่วนฉันเป็นคนขี้ขลาด
โอ้โห ว้าว
ได้อยู่ได้อยู่
กำลังทำวงล้ออยู่เลยโอ้โหตัวอะไรเนี่ย
<laughs>
ทำ
แจ็คหนีก่อนหนีก่อนมีแบ็คมีแบ็คหนีก่อนมีแบ็คแจ็คหนีก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนีก่อนมีแบ็ค
เออ
เอ้ยติด
มันมีแบ็คมันมีแบ็คเออ
เอ้ยเฮ้ย
มันมีแบ็คแจ็คมันมีแบ็ค
มีหมอให้
มันมีแบ็คแจ็ค มันมีแบ็ค มันมีแบ็คแจ็คอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมันมีแบ็ค
ไปทำอะไรห้องไฟอ่ะ GMK
เออ
แจ็คนะ
อะไรอะไรผมกำลังอยู่กับสีดำ
เออไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ใจเย็นครับใจเย็นนะครับ
โอ้ย
ขาวไม่สีขาวไม่เป็น
เออสัตว์
เอา ขาวแดงชมพูไอ้แล้วใจละ
สีแดงใครฆ่าแดงบอกได้เปล่าใครฆ่าแดงอ่ะ
เอ้ยมีสีดำรอดอยู่ไอ้ดำสีดำว่า
อ้าววะ
สีใครฆ่าแดงอ่ะ
ไงเพื่อน
ป้า
ใครฆ่าแดงครับ
ที่นี่
ดำแน่นอน
สีใครฆ่าแดงครับ
ไปดู
เราฆ่าสีแดง
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เราฆ่าสีแดง
หาคนก่อนหาคน
ดำไปดำไปดำไปดำเป็นดำไปดำ
สีชมพูตายแล้ว
อ๋อโดนฆ่าไปแล้วอ่ะ
ไปดำเป็นแบ็คแจ็คดำเป็นแบ็คแจ็ค
อืมโดนเจ็บ
ดำไป ดำเป็นแบ็คดำเป็นแบ็คแจ็คดำไปก่อน
สีดำสีดำ สีดำ
ดำไปดำไปดำไป
ที่ชื่อว่าคนนี้ค่ะ
ป่าป่าป่าดำดำดำเรียบร้อย
อ้าว
เรียบร้อย
โอ้ยโย
เรียบร้อย
คนที่ค่ะเป็นมันเป็นยกแก๊ง
โอ้ยจบแล้วโอ้ย
มันเป็นยกแก๊ง
ดำเป็นเด็กสูง
โอ้ย
สีดำเป็นยกแก๊ง
โอ้โห เอ้ยโย โอ้ยตายแล้ว
ตายเที่ยวไปก็
เราแพ้แน่พี่ตอนเนี้ย
ไม่ชิวไม่ชิว
โอ๊ยตายชัวร์
ไม่ชิวแล้วอันนี้ แม่ง
ไม่ซิวจริงตอนนี้ไม่ซิวแล้วตอนนี้ไม่เอาแล้วตาย
ผมตามหมดแต่ตอนเนี้ย เออใครบ้างอ่ะตามไป
เออ อย่านะ เร็วเร็วเร็ว
ผมตามไล่ทีละตัวเลยตอนเนี้ย
ปิดปฏิกรณ์ดิเฮ้ยปุ่มแฝงเฮ้ยกดปุ่ม
เอาเลย
ปิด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 เออนั่นแหละพี่บิวผมขอหน่อย
เออ
เอ้ยเอ้ย
ใกล้ก่อน
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
โอ้โหจบละ โอเค
โอ้โบสิทองได้ไหมโบทองได้ไหม
ไม่เอางี้ดีกว่าเอางี้ทุกคน โหวต
ฮะ
สีดำ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาทองดีเอาทองเอาทองเอาสีทองดีโบทองดี
เอางี้ทุกคน
เอาทองดี
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อนผมเป็นนายอำเภอเดี๋ยวผมไปยิงให้ เหลือตัวสุดท้ายแล้วนี่ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ข้ามไปก่อนเลย ข้ามไปก่อนไปนายอำเภอข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนเดี๋ยว
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนเดี๋ยวผมเป็นนายอำเภอผมเป็นนายอำเภอผมยิงเอง
ไป ข้ามไปก่อนชมพูข้ามไปก่อนมีนายอำเภออยู่ยิงเลย
ได้ ผม
ข้ามไปก่อนมีนายอำเภอ
เรียบร้อยเหลือสี่ เหลือตัวเดียวไอ้มันก็ฝากเลย โคตรเหลี่ยมอะ
โอ้ยตายแล้ว
เหลือกี่คนเห
เอาเลยเราไปเอาเลยขาดใครอ่ะดำหายไปไหนอ่ะดำหายดำหายดำหาย
ลือกี่คน เหลือกี่
ดำน้ำไปยิงดำดิ
เหลือไม่กี่คนแล้วพี่
ดำดิ
ไม่ไม่เหลือกี่คนอ่ะดูดิ
แป๊บนึงนะ
เหลือ
มันดูได้เหรอ
มันเหลือได้เหรอมันดูได้ มันเหลือได้
มันดูได้ไหม ที่ไหนเอ้ยนี่ไงนี่ไงเนี่ยเดี๋ยวเอ้ย สวัสดีดำอยู่ไหนดำอยู่ไหนไม่อ๋อนี่ผมอันนี้ผมวางไปแล้วผมวางไปแล้วสีขาว
ดำ ดำดำอยู่ห้องไฟ
ดำดำดำอยู่นี่ดำอยู่นี่ดำอยู่ในห้องไฟดำห้องไฟ ดำห้องไฟดำห้องไฟ
เอาปิดประตู
ดำห้องไฟดำห้องไฟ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 ดำห้องไฟ
ทำไรอ่ะดำโดดท่อเหรอ
ห้องไฟดำห้องไฟ โดดท่อมันโดดท่อ ดำห้องไฟ
เหลืออีกเหลืออีกเหลืออีกนิดนึงเหลืออีกนิดนึงเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยังก็เหลืออีกเหรอใครอีกอะ
เหลือใครอ่ะเหลือผู้ใดอ่ะ
เออผมว่าสีชมพูนะสีชมพูนี่ไงนี่ไง
ชมพูพี่ขอก่อนเป็นน้องชมพูเพิ่งชมพูอีกก่อน
เอ้ยเอ้ย
ชมพูอีกก่อนชมพูอีกก่อน
เอาเฮ้ย
ชมพู ชมพูอีกก่อนเนาะดูก่อนแป๊บนึงพี่ขอทำนายทำนายทำนายหน่อยทำนาย
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ทำนายเออทำนายทำนายละทำนายละ
ทำนายหน่อย
เหลี่ยมเลย
<laughs>
โอ้เหลี่ยมเลย โคตรเหลี่ยม What the fuck โอเคนะครับไปละ